สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยลาวสตาร์และก็ลาวสตาร์นะครับวันนี้ก็เป็นคลิปที่2เนาะที่ผมลงไว้เนาะคลิปก่อนหน้านี้ก็เป็นแนวทางนิคีนะครับนี่เช้าบ่ายเนาะอันนี้คลิปที่2ของวันอาทิตย์ก็เป็นหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับ งวดประจำวันที่3นะครับกันยายน 2566 นะครับผม ก่อนเข้าไปรับชมแนวทางทุกครั้งนะครับขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆสำหรับเมื่อวานแนวทางก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะครับเนาะพอเราไม่ลงนะครับในช่องทาง YouTube นะครับวันที่1ผมไม่ได้ลงเนาะลงในกลุ่มนะครับ มาทั้ง2รอบเลยเด้งนะครับเด้งในรอบบ่าย3แล้วก็4ทุ่มนะครับพอเมื่อวานนี้ลงในช่องทาง YouTube นะครับหลุดทั้งสองรอบเลยนะครับพี่ๆผมต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ในรอบหวยลาวสตาร์ผมให้วิ่ง1กับ7ผลที่ออก1 2 2กับ8 5นะครับ1 2ก็มาอยู่ข้างหน้าเนาะ เนี่ย1 2มาอยู่ข้างหน้านะครับเราอุตส่าห์ให้นะครับ ส่วนในรอบ4ทุ่มนะครับวิ่ง5กับ9นะครับผลที่ออก8 4 2กับ6 6นะครับผม ในรอบนี้ก็เน้น96 56ออก66นะครับแต้มเดียวอันนี้ก็กลับหัวนะครับ สังเกตไหมครับพี่ๆดูถ้าเป็นวันเสาร์เนี่ยแนวทางมาเบิ้ลแบบนี้ผมว่าไปยากเหมือนกันนะครับ แนวทางเสาร์ที่เนี่ยเป็นแนวทางที่แบบเล่นยากมากๆนะครับผมเนาะก็ท่านใดชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆลองใช้ดุลพินิจดูนะครับ ก็ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้าน น้ำเต้าทองนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่อาจจะเพิ่งผ่านเข้ามานะครับเรายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองก็แอดมินใจดีนะครับผม หวยลาวสตาร์วันนี้นะครับผมให้วิ่งไปที่ 1นะครับผม สายรูดผมให้ไปที่เลข7นะครับ12นะครับผม15 18 72 75 78นะครับผม เม็ดเดียวผมให้ไปที่178นะครับ78นะครับผมแล้วก็72เนาะ18นะครับผม นี่เลย อันนี้ในหวยลาวสตาร์นะครับ ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับผลออก4ทุ่มตรงเนาะ อยากจะบอกว่าได้ตัวเด่นเหมือนกันนะครับพี่ๆผมให้วิ่งไปที่1เนาะ รูดไปที่7นะครับผมรูดไปที่7นะครับเหมือนกันนะครับ 12 14 16 72 74 76นะครับผมเม็ดเดียวผมให้ไปที่172นะครับ นี่เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆวันนี้ขอให้มาเด้งๆทั้ง2รอบก็แล้วกันเนาะขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมเข้ามารับชมคลิปนะครับก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหรือถ้ามีเวลาเนาะก็อย่าลืมรับชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ